สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ พี่แล้วภาพไม่ชัดนะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ พี่เป็นองค์ใหญ่นะ เป็นองค์ใหญ่นะพี่ตรงนี้จะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นนะหนูจะวัดหน้ากว้างให้ดูนะพี่ หน้ากว้างขององค์พระนะจ๊ะพี่จะอยู่ที่ประมาณ5 ครึ่งนะจ๊ะพี่ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ8 ครึ่งจ้ะพี่นะคะ องค์ใหญ่นะพี่เป็นเนื้อว่านนะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ขาเหมาะสำหรับเป็นของขวัญเลยนะจ๊ะพี่นะคะสำหรับขึ้นบ้านใหม่ปีใหม่หรือว่า ช่วงเทศกาลอะไรก็ได้นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ตรงนี้จะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นนะพี่ จะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นนะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าพี่สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะพี่องค์นี้นะหนูขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือสภาพใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือสภาพใต้ฐานนะคะพี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามองยากนะพี่ภาพไม่ชัดนะ แม่ค้าไปไวนะพี่นะคะ พี่ไลน์ค่ะพี่ขาเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะพี่หนูใช้เบอร์เดียวกันนะพี่ 0840659180 จ้ะนะคะ เป็นพระองค์ใหญ่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะคะ 1,800 บาทจ้ะพี่วัดช้างให้นะไม่แน่ใจว่า2497หรือเปล่านะคะพี่แต่ว่าทันหลวงพ่อนะ ทันหลวงพ่อนะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ 1,800 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่ อันนี้แม่ค้าให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ถ้าเกิดสนใจยังไง พี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่จ๋านะคะ มาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูที่องค์เล็กกันต่อนะจ๊ะพี่ องค์เล็กจ้ะพี่ เนี่ยจะองค์เล็กจ้ะพี่ องค์เล็กจะองค์เล็กนะพี่เป็น พระง่างตาแดงจ้ะพี่ เป็นพระง่างตาแดงนะพี่รายการนี้นะหนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันพี่นะคือใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ สำหรับพระง่างตาแดงตัวนี้นะคะ พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่พระง่างตาแดงจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นมีดจะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะคะปอกไม้ด้ามไม้จะพี่มีรอยจานนะ ตรงด้ามก็มีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตรงด้ามก็จะมีรอยจานนะคะพี่นะคะ ส่วนตรงปอกก็มีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ มีดเล่มนี้นะคะ พี่รวมทั้งปอกทั้งด้ามนะ รวมทั้งปอกทั้งด้ามความยาวประมาณ10 นิ้วจ้ะพี่สภาพด้านในจ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดจากนารายณ์พ่อเดิมจ้ะ จะเป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมพี่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นทรงปลายแหลมจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ พี่จ๋าสภาพเก่าๆสวยๆนะพี่นะคะ รอยจานอักขระยันชัดเจนนะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เล่มนี้ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ รายการนี้จะเป็นเสื้อยันนะพี่ เป็นเสื้อยันหลวงปู่โต๊ะนะพี่จ๋า เดี๋ยวผึ่งให้ดูนะ เป็นเสื้อยันหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่าของเสื้อจ้ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าข้างๆก็จะมีเชือกมัด2จุดนะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะจ๊ะพี่จ๋าตามสภาพนะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นี่อีกฝั่งจ้ะพี่อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งก็เช่นกันจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะเช่นกันจ้ะพี่ตรงนี้จะมีตาปั๊มนะพี่ตรงนี้จะมีตาปั๊มนะ พี่ เป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่จ๋า800 บาทจ้ะพี่นะคะข้างๆมีเชือกมัดนะคะพี่อันนี้คือ1จุดนะอันนี้คือ2จุดจ้ะพี่จุดที่2นะพี่นะคะ พี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เสื้อยันหลวงปู่โต๊ะจ้ะพระร่วงจ้ะพี่พระร่วงนะ ซูมก่อน พระร่วงจ้ะพี่พระร่วงรางปืนจ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะจ๊ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่ค่ะตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อโพจ้ะพี่วัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะ เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพนะพี่วัดคลองหมาเน่านะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ 1,000 บาทนะคะพี่สำหรับหลวงพ่อโพนะเป็นตะกรุดเชือกถักเก่าๆนะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ 1,000 บาทจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ว่าจะเป็นตะกรุดที่ไหนนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นจิ้งจกจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าจะเป็นยันนะพี่500 บาทพอจ้ะพี่สำหรับจิ้งจกรายการนี้นะ500 บาทจ้ะ กุมารพ่อเต๋จ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นกุมารพ่อเต๋นะพี่นะคะอันนี้เขาถามเขามาอีกทีนะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเต๋นะแต่ส่วนตัวนะแม่ค้าไม่มีความรู้นะพี่500 บาทจ้ะ โอเคไหมจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดหนังจ้ะพี่ เป็นตะกรุดหนังลงรักนะพี่นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะ ไม่ทราบหลวงพ่อไม่ทราบที่นะพี่ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเนื้อว่านนะพี่เป็นคล้ายๆปิดตานะ เป็นเนื้อว่านคล้ายๆปิดตาพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าตะกรุดคู่เชือกถักจ้ะพี่นะคะ บางคนก็ว่าพ่อกันนะบางคนก็บอกว่าไม่ทราบที่แต่หนูไม่ทราบที่นะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดคู่เก่านะพี่ไม่ทราบที่นะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าตะกรุดไม่รู้ที่เหมือนกันจ้ะพี่ดอกนี้600 บาทจ้ะ มีรอยจานนะพี่นะคะ มีรอยจานนะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ สวยๆจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่เป็นตะกรุดพร้อมเชือกอานะคะพี่เป็นตะกรุดนะเป็นตะกรุดน่าจะเป็นสายคาดเอวหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะพี่แต่ถามว่ายาวไหมยาวนะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่รู้สึกว่าจะมีตะกรุด1 2 3 4 5 ดอกจ้ะพี่ จะมีตะกรุดอยู่ทั้งหมด5 ดอกนะพี่นะคะแล้วจะมีเชือกเก่าๆจ้ะพี่นะคะตรงตะกรุดนะพี่นะคะมีเขียนนะพี่เห็นไหมเห็นชัดไหมเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะสำหรับสายคาดเอวนี้นะคะพี่หนูไม่มั่นใจเป็นสายคาดเอวหรือเปล่าแต่ถามว่าเชือกยาวไหมมันก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่หรอกพี่แต่มาเป็นดอกอย่างนี้นะคะพี่ตรงตะกรุดจะพี่จ๋าจะมีรอยจานทุกดอกนะคะพี่เราจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะคะจะมีรอยจานทุกดอกเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมจะพี่จ๋าพี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะเปิดแบ่งปันนะจ๊ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สนใจอันไหนนะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่ไลน์หาหนูนะพี่โทรหาหนูนะ084-065-9180สำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่จ๋าแหวนจ้ะพี่เป็นแหวนปิดตานะคะพี่ค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นแหวนปิดตาพระอะไรนะพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนเก่าๆนะพี่ปิดตาเก่าๆนะเป็นแหวนเชือกถักเก่านะพี่เป็นปิดตาเก่านะ700 บาทจ้ะพี่ ลูกสะกดไม่ทราบที่จ้ะมีเชือกถักนะพี่600 บาทจ้ะ มีเชือกถักนะไม่ทราบหลวงพ่ออะไรสร้างนะพี่600 บาทจ้ะอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นพระพุทธนะเป็นพระพุทธจ้ะพี่เป็นพระพุทธเก่าๆนะพี่จ๋าเป็นพระพุทธเก่าๆนะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะนะคะ เป็นทองลูกบวบหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่พระพุทธนี่ก็ไม่ทราบว่าพระพุทธที่ไหนนะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเบี้ยแก้จ้ะ ไม่ทราบที่จะพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่านะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าขุนแผนจ้ะ ขุนแผนไม่เอ่ยหรือว่าเป็นพระพุทธอันนี้600 บาทจ้ะพี่ รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นหน้ากากพานบุญเป็นหน้ากากพานบุญนะพี่หน้ากากพานบุญนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่องค์เล็กๆนะ แป๊บนึงไหมคะเรียงของก่อน <laughs> กระจุยกระจายหมดเลยจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าพระกิ่งจ้ะพี่ พระกิ่งเก่านะพี่อันนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆนะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จับขอบไม้เก่าๆพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ได้มาแบบนี้นะพี่เหมามาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ จับขอบไม้เก่าพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาลงรักไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาเก่าลงรักไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ พี่จ๋า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋ากูมาอาหานุมานปุทิมจะพี่ต่อโค้ดเลข3นะ เป็นหนุมานปุทิมต่อโค้ดเลข3นะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเอ้ยทำไมมันเด้งจังเลยเนี่ย ส่วนรายการนี้พี่ รายการนี้จะพี่เป็นสมเด็จโตจ้ะพี่นะคะ สมเด็จโตนี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จค่ะพี่มี2องค์นะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นี่คือองค์ที่1นะพี่นะคะ500 บาทจ้ะส่วนนี้คือองค์ที่2จ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่500 บาทองค์ที่2จ้ะพี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นเหรียญปู่ทิมนะพี่ราคานี้600 บาทจ้ะพี่ นะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นเหรียญปู่ทิมนะพี่เก่าสวยจ้ะพี่จ๋านะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะฝั่งตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะพี่ด้านหลังจะเป็นดอกยาวอย่างนี้นะพี่นะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นกลมๆนะพี่เป็นตะกรุดนะรายการนี้จ้ะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเขาเรียกว่าพระวรมุตนะพี่นะคะ อันนี้500 บาทนะพี่มีรอยจานนะพี่จ๋ามีรอยจานเป็นหลังยันนะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่วัดสัตหีบนะ500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกล่อมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อกล่อมจ้ะพี่จ๋าปู่เอี่ยมจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆลงรักทองหน่อยๆนะพี่500 บาทจ้ะ หลวง ปู่เผือกจ้ะพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ กรมหลวงชุมพรจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่กรมหลวงชุมพรจ้ะ งบน้ำอ้อยจ้ะพี่500 บาทนะจ๊ะพี่งบน้ำอ้อยจ้ะ หลวงพ่อเนียมจ้ะพี่พิมพ์สองหน้าจ้ะพี่เนื้อออกแดงๆนะพี่ตามภาพนะ เนี่ยค่ะ เป็นหลวงพ่อเนียมนะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมจ้ะ พ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่500 บาทนะคะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นเหรียญกลมนะพี่ข้างๆมีรอยจานนะพี่ ข้างๆมีรอยจานนะพี่เป็นเหรียญกลมพ่อกลวยองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่อันนี้ ขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะพี่ รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะพี่มีห่วงด้วยนะพี่นะคะตรงห่วงจะถักเชือกนะพี่นะคะ เป็นรอยจานนะคะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เขียนว่าวัดโกสิตารามนะพี่จ๋าพี่จ๋ารายการนี้สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะดูสภาพ เก่ามากจ้ะพี่800 บาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งไพลีพี่นาจ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะพี่600 บาทจ้ะปิดตาหลวงปู่ทิมฝั่งตะกรุดจ้ะพี่นะคะ พี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปิดตาฝั่งตะกรุดนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าถ้าเกิดสนใจองค์ไหนนะพี่แม่ค้าพูดเร็วไปไวนะพี่ภาพเบอร์ตามไม่ทันนะพี่ไลน์หาหนูจ้ะพี่ 084-065-9180 จ้ะ พี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะหลวงพ่อเงินจ้ะ รูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่อันนี้500 บาทนะพี่เป็นหลังยันนะ รูปหล่อสังกระจายหลังยันจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นปิดตานะพี่เขาบอกว่าเป็นแร่บางไผ่นะพี่600 บาทจ้ะ เป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปิดตายันยุ่ง เป็นปิดตายันยุ่งจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ปิดตายันยุ่งจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เหรียญจอบจ้ะ เหรียญจอบพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลังยันไม่ทราบที่จ้ะพี่ไม่แน่ใจว่าใช่วัดหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ เป็นหลังยันนะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่500 บาทจ้ะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่หลวงปู่ทิมจ้ะเนี่ยค่ะ หลวงปู่ทิมนี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พี่จ๋าปิดตาปู่โต๊ะจ้ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคไหมจ๊ะพี่ EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะรบกวนนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักค่ะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะสวัสดีค่ะ